สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ผมยุนนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับเริ่มแต่ผมเปิดช่อง ryun time แล้ว ทุกคนก็มาชอบดูวิดีโอคลิปของผมอ่ะผมมีความสุขมากเลยนะครับ บางคนเขียนคอมเมนต์ว่าต้นดูวิดีโอคลิปของผมแล้วหายเครียดใช่ไหมครับ ผมก็เหมือนกันนะครับต้นผมอ่านคอมเมนต์ทุกคน ผมก็หายเครียดเหมือนกัน แล้วก็ผมรู้สึกมีครอบครัวใหม่นะครับ บางทีทุกคนหัวเราะตลกเหมือนเพื่อน แล้วก็บางทีหวงผมเหมือนพ่อแม่ แล้วก็บางทีทุกคนสอนผมเหมือนคุณครูอะไรเงี้ย แล้วก็ผมได้รู้จักคนดีๆอยู่แถวๆบ้านแม่ ผมก็รู้สึกดีใจเหมือนกันนะครับ น่าจะทุกคนก็รู้นะครับ คนที่แถวๆบ้านแม่ใจดีกับผมเยอะ เหมือนดูแลลูกอะไรเงี้ย ดูแลหลานอะไรเงี้ย ผมเออมีความสุขมากเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ทุกคนรักช่อง ryun time เยอะ ผมก็ขอบคุณอีกที่หนึ่งนะครับ ทุกคนขอบคุณมากนะครับ ผมก็มาอยู่ที่บ้านแม่อ่ะอืมไม่เกือบหนึ่งปีใช่ไหมครับ ผมเรียนเยอะกว่าผมอยู่ที่กรุงเทพสามปีนะครับ ทุกคน ผมก็รู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม แล้วก็ทำกับข้าว แล้วก็ผมเรียนภาษาไทยเยอะด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าพูดภาษาไทยเก่งขึ้น ขอบคุณทุกคนตลอดเลยนะครับเริ่มแต่วันนี้สงกรานต์ใช่ไหมครับ ผมก็รู้นะครับปกติวันสงกรานต์ทุกคนก็เล่นสนุกเล่นน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าปีนี้เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าโควิด ผมรู้แล้วนะครับ ทุกคนเสียใจ ผมก็เสียใจเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมอยากให้ทุกคนอยู่สนุกสนุกกับครอบครัว บางที่อยู่กับครอบครัวสนุกมากกว่าไปเที่ยวนะครับ ครอบครัวเป็นสำคัญที่สุดใช่ไหมครับ ทุกคนไม่ต้องเสียใจนะครับ ปีนี้ผมอยากให้ทุกคนอยู่กับครอบครัว คุยสนุกกินอะไรอร่อยอร่อยอย่างนี้ ก็ดีแล้วนะครับ ทุกคน happy สงกรานต์นะครับ ผมก็ขอทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขตลอดเลยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ